และอาการที่มึนหัวมากๆก็หายไปด้วย
ค่ะ ค่ะ โอ้โฮ หายไปเลยใช่ไหมคะ แล้วสัมผัสการเปลี่ยนแปลงได้ตั้งแต่ เอ่อประมาณกี่เม็ดคะ
ตั้งแต่ตั้งแต่กินได้หนึ่งแผง
หนึ่งแผงนี่คือประมาณ สิบ เม็ดนะคะ
สิบวันรู้เรื่องค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะหลังทานผลิตภัณฑ์ เค โอ อะค่ะ
หลังทานแล้วอาการที่ว่าวูบเวียนหัวหรือไม่กระทั่งปวดหัวค่ะ มันจะเริ่มลดลงลดลงลงเรื่อยๆค่ะ
ค่ะ อ๋อ
ตอนเนี้ย
อาการปวดหัวเวียนหัวบ้านหมุนอะไรพวกนี้จะวูบอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึอือฮึ
มันก็ดีขึ้นเรื่อยๆ
อืม
รู้สึกว่าสัมสัมผัสผลลัพธ์ได้
นะคะ ก่อนที่จะทานผลิตภัณฑ์ตัว เค โอ อะค่ะ คุณพ่อมี อ่า มีอาการยังไงบ้างคะ
ก็ตอนนั้นเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาตกบันได
ค่ะ
ไปหาหมอมาสามสามคืน
ค่ะ
หลังจากนั้นก็มาอยู่นอนที่บ้านก็มีอาการเวียน
ค่ะ ค่ะ
บ้านหมุนเลยครับเวียนหัวมาก
ค่ะ ค่ะ ตอนจะมีอาการแบบนี้ประมาณกี่วันคะ
ประมาณสามวัน
สามวันก็คือมีอาการบ้านหมุนเดินไม่ได้ต้องประคองอย่างเดียวเลยใช่ไหมคะ
บ้านบ้านหมุนเดินไม่ได้นะ ครับ
อ่า ก่อนทานมีอาการบ้านหมุนเวียนหัวใช่ไหมคะ
นั่นน่ะ
แล้วหลังจากที่ทานค่ะสัมผัสการเปลี่ยนแปลงได้ว่ามันมีความรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็หายครับอาการทุกอย่างก็ปกติ
ปกติก็คืออาการเวียนหัวบ้านหมุนที่หายไป
คืออาการเวียนหัวบ้านหายไป
หายไปใช่ไหมคะ ค่ะ
ก่อนทานนะคะ เมื่อก่อนเนาะ เมื่อเมื่อก่อนอยู่ร้านขายปุ๋ยแล้วก็ขายยาเคมีอะค่ะ
อือฮึ ค่ะ
มันก็สะสมในเส้นเลือดเรื่อยๆนะคะ แล้วทีนี้มีอาการปวดหัวเวียนหัวค่ะ
อืม ค่ะ
มันจะปวดอยู่แถวๆเนี้ย
อ๋อ
ลงมาคอแล้วก็ท้ายทอยไหล่ค่ะมันจะปวดแบบรำคาญนะคะอ่ามีอาการวูบด้วยค่ะ
ค่ะ อือฮึ
จะวูบ
วูบเคยวูบแล้ว นะคะ ก่อนที่จะทานผลิตภัณฑ์ตัว เค โอ อะค่ะ คุณพ่อมี อ่า มีอาการยังไงบ้างคะ
ก็ตอนนั้นเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาตกบันได
ค่ะ
ไปหาหมอมาสามสามคืน
ค่ะ
หลังจากนั้นก็มาอยู่นอนที่บ้านก็มีอาการเวียน
ค่ะ ค่ะ
บ้านหมุนเลยครับเวียนหัวมาก
ค่ะ ค่ะ ตอนจะมีอาการแบบนี้ประมาณกี่วันคะ
ประมาณสามวัน
สามวันก็คือมีอาการบ้านหมุนเดินไม่ได้ต้องประคองอย่างเดียวเลยใช่ไหมคะ
บ้านบ้านหมุนเดินไม่ได้นะ ครับ
อ่า ก่อนทานมีอาการบ้านหมุนเวียนหัวใช่ไหมคะ
นั่นน่ะ
แล้วหลังจากที่ทานค่ะสัมผัสการเปลี่ยนแปลงได้ว่ามันมีความรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็หายครับอาการทุกอย่างก็ปกติ
ปกติก็คืออาการเวียนหัวบ้านหมุนที่หายไป
คืออาการเวียนหัวบ้านหายไป
หายไปใช่ไหมคะ ค่ะ ก่อนทานนะคะคุณพี่แสงเพชรมีอาการแบบไหนบ้างคะ
อ่าก่อนทานนะคะ จะมีอาการเวียนหัว
ค่ะ
แล้วก็ปวดหูมันจะวูบ แล้วก็เวลาเราเดินอ่ะ มันเหมือนจะเป็นอาการโคลงเคง
ค่ะ
จะจะมึนอย่างเงี้ย จะเป็นอย่างเงี้ยทุกวันทุกวันนะคะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง Channel นะคะ เค โอ คุณปุ๊กนะคะ ค่ะ ก็วันนี้นะคะ ตอนนี้ปุ๊กอยู่ที่จังหวัดพะเยา อำเภอดอกคำใต้นะ ก็อย่างที่ปุ๊กทำคลิปให้ทุกท่านดูนะคะ ว่าปุ๊กบินมาจากกรุงเทพเลยนะ เพื่อที่จะมาสัมภาษณ์ลูกค้าตัวจริงเสียงจริง ที่ทานผลิตภัณฑ์ เค โอ แล้วเห็นผลลัพธ์ชัดเจนนะคะ วันนี้นะคะ เราลงพื้นที่จริงนะ มาฟังเสียงจากผู้ใช้จริงกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวเองนิดนึงค่ะ
ชื่อแนทค่ะ ตอนนี้อายุ สี่สิบ ปีค่ะอยู่จังหวัดพะเยาค่ะอำเภอดอกคำใต้ค่ะ
สี่สิบปี ค่ะ อ่านะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ในพื้นที่จังหวัดพะเยาอากาศของภาคเหนือวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
โอ้เย็นเย็นมากๆค่ะเย็นเย็น
เย็นๆนะคะเราสองคนก็ใส่เสื้อไหมพรมนะคะ วันนี้บุ๊กก็นะคะมีเคสที่ดีๆนะคะ ประสบการณ์ดีๆที่ลูกค้าเคยมีอาการเวียนหัววูบบ่อยนะคะ บ้านหมุน แล้วทานผลิตภัณฑ์ตัว เค โอ ตัวนี้แล้วเรียกได้ว่าเห็นผลลัพธ์ไวมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวมาฟังนะคะว่าก่อนทานกับหลังทานนะคะ คุณแนทมีความแตกต่างกันยังไงคะ ก่อนทานนะคะคุณแนทมีอาการยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก่อนทานนะคะ เมื่อก่อนเนาะ เมื่อเมื่อก่อนอยู่ร้านขายปุ๋ยแล้วก็ขายยาเคมีอะค่ะ
อือฮึ ค่ะ
มันก็สะสมในเส้นเลือดเรื่อยๆนะคะ แล้วทีนี้มีอาการปวดหัวเวียนหัวค่ะมันจะปวดอยู่แถวๆเนี้ย
อืม ค่ะ อ๋อ
ลงมาคอแล้วก็ท้ายทอยไหล่
ค่ะ
ค่ะ มันจะปวดแบบรำคาญนะคะอ่ามีอาการวูบด้วยค่ะ
อือฮึ
จะวูบ
วูบเคยวูบแล้ว
ยังยังค่ะมัน
แต่ว่ามีรู้สึกว่ามันจะวูบ
เออมันมันจะวูบอย่างเงี้ยค่ะเราก็ประคองสติได้
อืม ค่ะ
ค่ะ ก็เลยนั่งหายใจลึกๆค่ะ
อืมแล้วอาการแบบนี้ค่ะ อาทิตย์หนึ่งเป็นสักกี่ครั้งคะ
ประมาณสองสามสองสามครั้งอะค่ะ
สองสามครั้งนี่เรียกว่าบ่อยมากๆเลย
ค่ะแต่มันทรมานเนาะ
อืม ค่ะใช่
ค่ะเป็นไม่มากแต่มันทรมานแล้วก็น่ารำคาญน่ะค่ะ
อืม มันสร้างความรำคาญให้เรา
อาใช่ค่ะ
ค่ะ แล้ว อ่า คุณแนทรู้จักผลิตภัณฑ์ตัว เค โอ ได้ไงคะ
แล้วพอดีมีเพื่อนเขาขายอยู่อะค่ะเขาก็เลยแนะนำว่าลองทานตัวนี้ดูมันเกี่ยวกับเลือดระบบเลือดเราลองไปทานดูนะเขาก็เลยตัดสินใจซื้อมาประมาณสองกล่อง
อืม อืมอืม อ๋อ ค่ะซื้อสองกล่อง
ค่ะ
แล้วทาน
ค่ะ
เอ่อ ยังไงอยู่คะ ตอนที่ทานอยู่
ทานเช้าหนึ่งเย็นหนึ่งอะค่ะ
อืมทานวันละสองเม็ดนะคะ เช้าหนึ่งเย็นหนึ่ง
ค่ะ
แล้วเห็นผลลัพธ์ชัดเจนประมาณกี่เม็ดคะ
ค่ะ ประมาณผ่านไปประมาณสิบห้าวัน
สิบห้าวันนะคะอาการเป็นยังไงบ้าง
ค่ะอาการที่เราเป็นอยู่อาการที่เราเป็นอยู่ก็มันดีขึ้นเรื่อยๆค่ะอาการปวดหัวเวียนหัวบ้านหมุนอะไรพวกเนี้ยจะวูบอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อือฮึอือฮึ
มันก็ดีขึ้นเรื่อยๆ
อืม
รู้สึกว่าสัมไอ้สัมผัสผลลัพธ์ได้
สัมผัสผลลัพธ์การเปลี่ยนแปลงได้เลยใช่ไหมคะ
อา
คุณนัทคิดว่าสินค้าตัวนี้แพงไหมคะ
ไม่แพงค่ะ
ค่ะ
คุ้มมากๆเราเราเรายอมจ่ายค่ะถ้าเราสุขภาพดีอะค่ะเราหาเงินได้เยอะกว่านี้อีก
คุ้มมากนะ อืม ถ้ามีคะแนนนะคะ ให้ เค โอ สักสิบคะแนน คุณนัทให้เท่าไหร่ดีคะ
เต็มสิบเลยค่ะ
สุดยอดเลยนะคะ เรียกได้ว่ากินจริงเห็นผลจริง
ค่ะ
แล้วก็ประทับใจ
จ้ะประทับใจมาก
มากๆกับสินค้าตัวนี้
จ้ะ
นะคะ
ถ้าใครมีที่มีอาการแบบนี้นะคะ
ค่ะ
แนะนำเลยค่ะเพราะว่ามันเป็นโรคที่อันตรายแล้วก็เป็นภัยเงียบนะคะถ้าปล่อยทิ้งไว้จะทำให้เกิดโรคอัมพฤกษ์อัมพาตได้นอนติดเตียงเป็นภาระให้ลูกหลาน
อือฮึค่ะ อือฮึ อ๋อ
นะคะอันตรายมากๆค่ะ
ใช่ค่ะ นะคะ คุณนัทบอกว่านะคะ ไม่เพียงแค่นะคะ มาแชร์ประสบการณ์วันนี้ยังจะมาทานให้ดูด้วย เป็นการยืนยันว่ากินจริง
ค่ะ
เห็นผลจริง ไม่ได้มีการว่าจ้างเนาะคุณนัทเนาะ
ค่ะไม่มีการว่าจ้างแน่นอนค่ะ
อืม สินค้าเราอยากแชร์ประสบการณ์ให้กับคนที่มีปัญหานะ อ่ะ เดี๋ยว เค โอ อะค่ะ หนึ่งกล่องมันมีกี่เม็ดคะ
หนึ่งกล่องจะมีสามสิบเม็ดค่ะ
สามสิบ เม็ด ลักษณะเม็ดเป็นแบบไหนเอ่ย
อ่าเป็นเม็ดสีแดงๆแคปซูลสีแดง
อ่า นะคะ เดี๋ยวคุณนัทนะคะ จะแกะมาให้ดู ให้ ให้ท่านผู้ชมดูนะคะ ว่าลักษณะเม็ดของแคปซูลมันจะเป็นแบบไหนนะคะ ค่ะ แกะออกมาแล้วนี่ก็เป็นแผงที่คุณนัททานอยู่เนาะ ค่ะ อ่า นะคะ ทานอยู่
ค่ะแผงเป็นแบบนี้ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็
อ่า
ข้างในจะเป็นแคปซูลสีแดงๆค่ะ
เห็นไหมคะ อ่านะคะ ลักษณะอ่าเป็นแคปซูลนะคะ ทานง่ายไหมคะ
ทานง่ายค่ะ
ทานง่าย
ถ้าเป็นแคปซูลทานง่ายค่ะ
อืมนะคะเดี๋ยวคุณแนทนะคะ ก็จะทานให้ดูกันเลยตอนนี้ในเป็นเวลาในช่วงเช้าคุณแนทก็ปกติทานเช้าหนึ่งเย็นหนึ่งอยู่แล้วอ่านะคะ
อาทานเช้าใช่ค่ะ
ก็ทานกับน้ำเปล่าเราปกติได้เลยค่ะ เพียงแค่วันละสองเม็ดนะคะ เช้าหนึ่งเย็นหนึ่งหลังอาหารนะคะ คุณแนทดีขึ้นตั้งแต่ สิบห้า วัน ใครมีอาการดังกล่าวนะคะ สั่งเลยไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ วันนี้นะคะมีเคสลูกค้าที่เคยมีอาการนะคะ เวียนหัวบ้านหมุนแล้วก็วูบบ่อยนะ แล้วได้ทานผลิตภัณฑ์ตัว เค โอ ตัวนี้นะคะ แล้วก็เห็นผลลัพธ์ชัดเจนมากๆเลยนะคะ วันนี้นะคะ ลูกค้าอยากจะแชร์ประสบการณ์ดีๆ เดี๋ยวมาฟังเสียงจากผู้ใช้จริงกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ แนะนำตัวเองนิดนึงค่ะ ชื่อพี่อะไรคะ
อ่า พี่ชื่อพี่แสงเพชรศรีสุขนะคะ
ค่ะ เป็นคนจังหวัดอะไรเอ่ย
เป็นคนจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
บุรีรัมย์แต่ว่าทำงานที่
ทำงานที่สมุทรปราการค่ะ
อ่า ตอนนี้นะคะปุ๊กก็มาสัมภาษณ์ลูกค้าลงพื้นที่จริงนะคะ อยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการ แต่ว่าตอนนี้เราอยู่ที่โลตัสนะคะ บางปู เนื่องจากคุณพี่ทำงานแถวนี้นะคะ ก็เลยสะดวกที่จะให้สัมภาษณ์นะคะ ที่นี่เราก็เลยมาสัมภาษณ์ที่นี่กันเลยนะคะ โอเค มาฟังนะคะว่าก่อนทานผลิตภัณฑ์ตัว เค โอ นะคะ พี่แสงเพชรมีอาการยังไงค่ะ ก่อนทานนะคะ คุณพี่แสงเพชรมีอาการแบบไหนบ้างคะ
อ่า ก่อนทานนะคะ จะมีอาการเวียนหัว
ค่ะ
แล้วก็ปวดหู มันจะวูบ แล้วก็เวลาเราเดินอ่ะ มันเหมือนจะเป็นอาการโคลงเคง
ค่ะ
จะจะมึนอย่างเงี้ย จะเป็นอย่างเงี้ยทุกวันทุกวันนะคะ
อืมค่ะ ก็คือมีอาการเวียนหัววูบแล้วก็โคลงเคง
ใช่ โคลงเคงอะค่ะ
ค่ะ แล้วก็หลังจากรู้จักผลิตภัณฑ์ เค โอ ได้ไงคะ
รู้จักผลิตภัณฑ์ เค โอ นี้ในการ
ค่ะ
search หาที่อินเทอร์เน็ตใน Google นะคะ search หาเพราะว่าการกินยาบำรุง
อื มค่ะ ค่ะ
กินยาพวกนี้เราต้อง search หาข้อมูล
ค่ะ
ในอินเทอร์เน็ตให้ให้ให้ตรงแท้แน่นอนก่อนว่า
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ที่เราจะทานในสู่และร่างกายของเราเนี่ยมันจะดีหรือตอบโจทย์เราขนาดไหนค่ะ เพราะว่าศึกษาอยู่ประมาณหกเดือนกว่าค่ะ
อืม โอ้โห เรียกได้ว่าศึกษาใช้เวลาพอสมควรนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็หลังจากที่มั่นใจแล้วก็เลือกผลิตภัณฑ์ เค โอ มาฟื้นฟูนะคะแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ใช่ค่ะ
หลังจากที่ทานไปแล้วค่ะ เห็นผลตั้งแต่เอ่อเม็ดที่เท่าไหร่คะ
ตั้งแต่เม็ดเม็ดเม็ดที่สิบค่ะ
เม็ดที่สิบนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ โอ้โหหนึ่งกล่องมันมีสามสิบเม็ดนะคะ พี่แสงเพชรนะคะ ทานเพียงแค่สิบเม็ดก็คือทานวันละหนึ่งเม็ดเท่านั้น
ค่ะ ใช่ค่ะ
สิบวันรู้เรื่อง
สิบวันรู้เรื่องค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ หลังทานผลิตภัณฑ์ เค โอ ค่ะ
หลังทานแล้วอาการที่ว่าวูบเวียนหัวหรือไม่กระทั่งปวดหัวค่ะ มันจะเริ่มลดลงลดลงลงเรื่อยๆค่ะตอนเนี้ย
ค่ะ อ๋อค่ะ เออ ดีอาการดีขึ้นอย่าง อย่างต่อเนื่อง
ใช่อาการดีขึ้นค่ะ
อืม แล้วมีอาการแบบนี้กี่ปีแล้วคะพี่
อ่าหนึ่งหนึ่งปีกว่าค่ะ
หนึ่งปีนะคะ เป็นอาการเวียนหัวบ้านหมุนวูบบ่อยนะคะ มีอาการหนึ่งปีนะคะ ทุกคนค่ะ แต่ทานผลิตภัณฑ์ตัว เค โอ ตัวนี้เพียงแค่สิบวันเท่านั้นเองนะคะ อาการดีขึ้นเรื่อยๆ คุณพี่ก็สั่งต่อเนื่อง
ใช่สั่งต่อเนื่องค่ะ
เนาะ ใช่ค่ะเอ่อแล้วถ้าถามความประทับใจนะคะ ในผลิตภัณฑ์ เค โอ ค่ะ พี่แสงเพชรประทับใจกับผลิตภัณฑ์ เค โอ มากน้อยแค่ไหนคะ
ประทับใจมากเลยค่ะประทับใจมาก
อืม
เพราะว่ามันสามารถตอบโจทย์กับร่างกายของเรา เพราะว่าในการเอาใช้ชีวิตประจำวันอยู่แล้วค่ะ
อ๋อเรียกค่ะ อืมค่ะ เรียกได้ว่านะคะ มั่นใจมากประทับใจมากก็เลยอยากมาบอกต่อสิ่งดีๆใช่ไหมคะถ้ามีคะแนนเต็มสิบนะคะ
ใช่ค่ะ
ให้ผลิตภัณฑ์ เค โอ เท่าไหร่ดีคะ
ให้คะแนนเต็มสิบไปเลยค่ะ
โอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะคะ เห็นไหมคะ ใครที่มีอาการดังกล่าวนะคะ ลองเลยไม่ผิดหวังแน่นอน
ใช่ ค่ะ
อืมนี่นะคะเสียงจากผู้ใช้จริงก็ confirm แล้วนะคะใครที่มีปัญหานะคะเกี่ยวกับอาการเวียนหัวบ้านหมุนนะคะวูบบ่อยโลหิตจางนะคะก็ติดต่อเราตามเบอร์ด้านล่างได้เลยนะคะผลิตภัณฑ์ เค โอ ตอบโจทย์ท่านได้เป็นอย่างดีนะคะนี่ก็เป็นเสียงจากผู้ใช้จริงนะคะยืนยันว่ากินจริงเห็นผลจริงอ่ะวันนี้ไม่แค่นั้นนะคะไม่เพียงมา confirm ว่าทานจริงเห็นผลจริงวันนี้จะมาทานให้ดูด้วยใช่ไหมคะเป็นการให้ความมั่นใจนะคะว่าทานจริงๆอ่ะเดี๋ยวเรามาค่ะตอนนี้นะคะไม่เพียงแค่มา
ใช่ค่ะจะทานให้ดูด้วยค่ะ
confirm นะคะมายืนยันว่าสินค้า เค โอ ดีจริงๆตอนนี้จะมาทานให้ดูเลยนะคะคือ
ค่ะ
ทานจริงเห็นผลจริงนะคะค่ะโอเคค่ะพี่แสงเพชรแกะเลยค่ะพี่แสงเพชรแกะมาแล้วนะคะ
เตรียมแล้วนะคะ
ในหนึ่งกล่องจะมีกี่เม็ดคะ
สามสิบเม็ด
สามสิบเม็ดหนึ่งกล่องผลิตภัณฑ์ เค โอ หนึ่งกล่องมีสามสิบเม็ดนะคะก็บรรจุใส่แผงแบบนี้นะคะเป็นเม็ดสีอะไรคะ
เม็ดสีแดงค่ะ
เป็นเม็ดสีแดงแบบเป็นเม็ดสีแดงนะคะนี่นะคะเป็นเม็ดสีแดงแบบนี้เลยนะคะนี่คือการแกะกล่องจากกล่องที่แบบมาจากสำนักงานใหญ่เลยนะคะมี ถุงพลาสติกซีลอย่างแน่นหนานะคะนี่เราแกะกล่องสดๆให้ดูกันเลยนี่นะคะเดี๋ยวพี่แสงเพชรนะคะจะทานให้ดูแล้วนะคะ ว่าทานจริงเห็นผลจริงอ่ะ
ทานจริงเห็นผลจริงแล้วก็ทานง่ายด้วยค่ะ
ค่ะ อืมทานง่ายนี่นะคะทานเข้าไปแล้วนะคะนี่เพียงแค่นะคะบำรุงนะคะวันละหนึ่งเม็ดเท่านั้นเองนะคะอาการดังกล่าวก็ดีขึ้นตอนนี้เรียกได้ว่าไม่เวียนหัวแล้วไม่วูบแล้วใช้ชีวิตปกติได้ทำงานได้นะคะแล้วช่วงที่ทำงานอยู่อะคะช่วงที่เราแบบมีอาการวูบมันใช้ชีวิตลำบากไหมคะลองเล่าให้ฟังนิดนึง
ไม่เวียนหัวแล้วค่ะ ใช่ค่ะ อ่า ช่วงที่ยังไม่ได้ทาน เค โอ นะคะ มันเป็นช่วงที่ใช้ชีวิตลำบาก ลำบากมาก
อืม
ลำบากจริงๆ
ค่ะ
เพราะว่าเราต้องระวังทุก ทุก ทุกวิถีก้าวที่เราทำงานของเรา
อืม ค่ะ
จ้ะ แล้วก็มันก็จะกังวลหลายๆอย่าง
อือฮึ ค่ะ
การลุกการเดิน
อือฮึ
มันสามารถที่จะวูบตอนไหนก็ได้
ค่ะ
เมื่อไหร่ก็ได้แต่พอมาทาน
อะฮะ
เค โอแล้วอาการมันดีขึ้น
ค่ะ
มันสามารถใช้ชีวิตปกติประจำวันของเราได้ค่ะ
อืม ค่ะ
อันนี้ทานจริงๆค่ะ
ค่ะนี่นะคะเป็นการยืนยันนะคะกินจริงเห็นผลจริงนะคะเดี๋ยวให้พี่แสงเพชรนะคะบอกกับท่านผู้ชมอีกนิดนึงว่าใครที่มีอาการอย่างพี่แสงเพชรให้ทานเลยค่ะสร้างความมั่นใจให้กับท่านผู้ชมนิดนึงค่ะ
ค่ะ ถ้าใครมีอาการดังกล่าวที่ เกิดมาแล้วนะคะ ให้คุณเปิดใจทาน เค โอ ในผลิตภัณฑ์อันนี้นะคะ เพราะว่ามันสามารถที่ช่วยเราในการดำรงชีวิตประจำวันให้เราใช้ชีวิตประจำวันให้ดีขึ้น และมันจะมีผลต่อเราในอนาคตข้างหน้า เราอย่าชะล่าใจในเรื่องเล็กๆน้อยๆในสิ่งนี้ เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกท่านได้มาทานผลิตภัณฑ์ เค โอ ของเราค่ะ
โอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะคะใครที่มีอาการดังกล่าวนะคะติดต่อเราตามเบอร์ด้านล่างได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่ช่อง Channel นะคะผลิตภัณฑ์ เค โอ นะคะที่ช่วยในเรื่องเกี่ยวกับระบบเลือดนะคะวันนี้นะคะเราอยู่กับผู้ใช้จริงนะคะที่เคยมีปัญหาเกี่ยวกับได้รับอุบัติเหตุจากการตกบันไดนะคะแล้วก็ หลังจากที่ได้รับอุบัติเหตุเนี่ยมีอาการบ้านหมุนนะคะเวียนหัวนะแล้วก็ได้ทานผลิตภัณฑ์ตัว เค โอ ตัวนี้นะคะแล้วเห็นผลลัพธ์ชัดเจนนะคะวันนี้นะคะอยากแชร์ประสบการณ์ดีๆมาฟังเสียงจากผู้ใช้จริงกันเลยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะแนะนำตัวเองนิดนึงค่ะชื่อคุณอะไรคะ
ผมชื่อคุณพ่อบุรีอินุตครับ
ค่ะอายุเท่าไหร่คะ
เจ็ดสิบแปดปีครับ
เป็นคนจังหวัดอะไรคะ
จังหวัดสุรินทร์ครับ
จังหวัดสุรินทร์นะคะแต่ว่าตอนนี้คุณพ่อมาหาลูกสาวที่กรุงเทพ
มาหาลูกสาว
อ๋อค่ะก็เดี๋ยวก่อนอื่นนะคะก่อนที่จะทานผลิตภัณฑ์ตัว เค โอ ค่ะคุณพ่อมีอ่ามีอาการยังไงบ้างคะ
โอ้ตอนนั้นเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาตกบันได
ค่ะ
ไปหาหมอมาสามสามคืน
ค่ะ
หลังจากนั้นก็มาอยู่นอนที่บ้าน ก็มีอาการเวียน
ค่ะ ค่ะ
บ้านหมุนเลยครับเวียนหัวมาก
ค่ะ ค่ะตอนจะมีอาการแบบนี้ประมาณกี่วันคะ
ประมาณสามวัน
สามวันก็คือมีอาการบ้านหมุนเดินไม่ได้ต้องประคองอย่างเดียวเลยใช่ไหมคะอ่าก่อนทานมีอาการบ้านหมุนเวียนหัวใช่ไหมคะ
บ้านบ้านหมุนเดินไม่ได้นะ ครับ นั่นน่ะ
แล้วหลังจากที่ทานค่ะสัมผัสการเปลี่ยนแปลงได้ว่ามันมีความรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ หายครับอาการทุกอย่างก็ปกติ
ปกติก็คืออาการเวียนหัวบ้านหมุนที่หายไป
คืออาการเวียนหัวบ้านหายไป
หายไปใช่ไหมคะค่ะทานเช้าหนึ่งเย็นหนึ่งนะคะนี่นะคะก็เป็นกล่องที่คุณพ่อทานจริงๆนะคะหนึ่งกล่องมีกี่แผงคะ
สาม มีสามแผงสามสิบเมตร
ค่ะหนึ่งกล่องมีสามสิบเม็ดนะคะค่ะคุณพ่อทานจริงๆนะคะก็เรียกได้ว่านะคะเอ่อคุณพ่อประทับใจมากอยากจะแชร์ประสบการณ์ดีๆใช่ไหมคะ
ประทับใจมาก
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ อ่านี้ดีมากครับ
ค่ะ
ถ้าทุกท่านเป็นอาการเหมือนผม
อือฮึ
ก็ให้กินเคโอนะครับ
ค่ะ
รับรองว่าสุขภาพของท่านร่างกายแข็งแรง
คุณพ่อมีโรคประจำตัวไหมคะ
เป็นโรค ความดันครับ
โรคความดันนะคะคุณพ่ออายุเจ็ดสิบแปดปีแน่นอนนะคะย่อมมีโรคความดันเป็นโรคประจำตัวอยู่แล้วแต่ว่าทานผลิตภัณฑ์ เค โอ ไม่มีผลกระทบต่อร่างกายใช่ไหมคะ
ไม่มี
ไม่มีทานได้ปลอดภัยนะคุณพ่อนะ
ทานได้ปลอดภัย
ค่ะคุณพ่อมั่นใจว่าอายุค่ะคุณพ่อก็ทานได้นะคะใครที่มีปัญหาปวดหัวนะคะหรือว่าบ้านหมุนเหมือนคุณพ่อเนี่ยทานเลยใช่ไหมคะ
ทานได้เลยครับ
ทานได้เลยใช่ไหมคะเอ่อถ้ามีคะแนนให้ตัว เค โอ สักสิบคะแนนคุณพ่อให้เท่าไหร่คะ
ให้เต็มร้อยนะครับ
โอ้โหมีสิบให้ร้อยนะคะสุดยอดมากๆเลยนะคะค่ะวันนี้นะคะก็เป็นประสบการณ์ดีๆนะคะสำหรับคนที่มีอาการปวดหัวนะคะบ้านหมุนนะคะเดินไม่ได้นะคะทานผลิตภัณฑ์
ครับ
เค โอ สัมผัสการเปลี่ยนแปลงได้ดีขึ้นตั้งแต่ประมาณเม็ดที่เท่าไหร่คะคุณพ่อ
ตั้งแต่ สิบเมตร
ประมาณสิบเม็ดก็คือประมาณห้าวันนะคะห้าวันอาการดีขึ้นมากเดินได้เดินเหินได้คล่องเลยใช่ไหมคะก็คือไม่เวียนหัวแล้ว
ประมาณสิบเมตรก็อ่า ห้าวัน อาการดีขึ้นมากปกติ เดินคล่องไม่มีอาการมึนหัวเวียนหัว
อืมค่ะเห็นบอกว่าละ
อาการก็ปกติทำงานได้
ค่ะ ทำงานได้ปกตินะอืมประทับใจมากเลยใช่ไหมคะ
ทำได้ตามปกติ ประทับใจมากครับ
อืมค่ะแล้วของสินค้าดีๆแบบนี้คุณพ่อกล้าบอกต่อเพื่อนบ้านไหมคะ
ก็บอกครับร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ค่ะ
ซึ่งผลิตภัณฑ์ของ เค โอ นี่มีคุณภาพดีจริงๆครับ กินแล้วก็ ดีมากครับ
อืมดีมากนะคะโอเควันนี้นะคะไม่เพียงแค่มาแชร์ประสบการณ์ดีๆนะคะคุณพ่อยังจะมาทานให้ดูด้วยนะคะเป็นการยืนยันนะคะว่าทานจริงเห็นผลจริงนะคะเดี๋ยวให้คุณพ่อแกะเลยนะคะแล้วทานให้ท่านผู้ชมดูเลยค่ะ ค่ะเนี่ยค่ะก็เป็น เค โอ นะคะจะเป็นเม็ดสีอะไรคะ
สีแดงครับ
เม็ดสีแดงนะคะบรรจุในแคปซูลแบบนี้นะคะเดี๋ยวคุณพ่อจะทานให้ดูเลยนะคะทานได้เลยค่ะ
แดงสีแดง
นี่นะคะวัยเจ็ดสิบแปดปีนะคะได้รับผลกระทบจากตกบันไดนะคะมีอาการหลังที่ได้รับอุบัติเหตุเนี่ยนะคะมีการเวียนหัวบ้านหมุนนะคะทาน เค โอ ไปตอนนี้นะคะได้สุขภาพกลับคืนมาและอาการบ้านหมุนหายไปแล้วใช่ไหมคะ
หายเลยครับทุกอัน
ตอนนี้นะคะคุณพ่อก็คือเดินใช้ชีวิตได้ปกติ
ทุกวันอาการเป็นปกติแล้วครับทำงานได้
เอา ค่ะ มั่นใจในสินค้ามากๆเลยใช่ไหมคะ
ครับ
นี่นะคะนี่ก็เป็นเสียงจากผู้ใช้จริงนะคะที่ทานผลิตภัณฑ์ เค โอ แล้วนะคะประทับใจมากๆเลยค่ะสำหรับใครนะคะที่มีภาวะคอเลสเตอรอลนะคะในเลือดสูงนะคะมีอาการเวียนหัวบ้านหมุนนะคะก็ติดต่อมาทางเบอร์ด้านล่างได้เลยนะคะโทรมาตอนนี้เรามีโปรโมชั่นให้ท่านนะ